เดี๋ยววันนี้พี่เอกคิดว่าเราควรย้ายครอบครัวของคุณไก่เนี่ย ไปไว้ที่อื่นพี่ฝน
คุณไก่เขาจะต้องอยู่ในดินแดนที่มีความอบอุ่นมากกว่านี้นะ
เรื่องนั้นก็จริงอยู่ แต่เรายังหาดินแดนแบบนั้นไม่ได้ แต่ว่าเมื่อคืนเนี้ยมีทั้ง creeper แล้วก็มีทั้ง monster อย่างอื่นเข้ามาโจมตีด้วยนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะต้องตามหาที่ที่มีความอบอุ่นให้กับคุณไก่เขาจะได้อยู่ได้อย่างสบายใจ
ก็เรื่องนั้นก็จริง ตอนนี้พี่เอกจะสร้างที่อบอุ่นขึ้นมาให้เอง
เดี๋ยวก่อนนะ แต่ตอนนี้ต้นข้าวของเราเจริญเติบโตดี เดี๋ยวพี่ฝนเก็บเกี่ยวก่อนก็แล้วกัน
ได้เลยพี่ฝน นี่พี่เอกเตรียมดินมาเยอะพอสมควร
เตรียมดินมาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ พี่เอกคิดว่าจะนำคุณไก่เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกับบ้านของเรา
อยู่ข้างๆบ้านก็ดีเหมือนกันนะ
แล้วก็นี่เลยนำดินที่มีเนี่ยวางลงไปตรงๆแบบนี้ ต้องรีบวางหน่อยแล้ว เพราะว่าน้ำแข็งเนี่ยจะเกาะตัวกันอย่างรวดเร็ว นี่วางลงไปเลย
วางลงไปเยอะๆเลย
นั่นไงแค่แป๊บเดียวเองน้ำแข็งขึ้นมาแล้วเห็นป่ะ
จริงด้วยน้ำแข็งเกาะเต็มไปหมด เพราะว่าที่นี่เป็นดินแดนฤดูหนาว
พี่ฝนตัดไม้มาเยอะๆหน่อยนะ
ตัดไม้มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะสร้างบ้านให้กับคุณไก่ตรงนี้ด้วย
จะต้องใช้จำนวนเยอะหรือเปล่า
ใช้เยอะเหมือนกันจะได้หลบลมหนาวได้ แย่แล้ว น้ำแข็งเกาะตัวเร็วมากเลยพี่ฝน
เพราะว่าที่นี่เป็นดินแดนแห่งน้ำแข็งอะ
ใช่แล้ว นี่ไง แค่นี้ไม่น่าจะพอ พี่เอกจะทำกว้างกว่านี้ ปักเทียนไว้ด้วยเลยดีกว่า
พี่ฝนตัดไม้ไปแล้วหนึ่งต้นด้วยกัน
ตัดมาแล้วใช่เปล่า
ใช่ ตัดมาแล้วแล้วก็จะทำการปลูกทดแทน
ดีเลย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พี่เอกจะเตรียมพื้นดินให้เต็มที่เลยนะ
ทำพื้นดินเยอะๆหน่อยเพราะว่าพวกเราจะต้องมีรั้วด้วย
ใช่ พี่เอกขุดดินมาประมาณ120ก้อน
120 ก้อนเลยอย่างนั้นเหรอ
ก็น่าจะพออาจจะวางได้ไม่ครบหรอก นี่วางลงไปแบบนี้ เรียบร้อย ยังไม่น่าจะพอนะพี่ฝน
ไม่พอเหรอ
น่าจะกว้างกว่านี้
แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนตัดต้นไม้มาได้อย่างเยอะ เดี๋ยวจะนำมาให้ นี่ไง พอหรือเปล่า
ก็น่าจะพอนะพี่ฝน แย่แล้ว ของในตัวเต็ม เพราะฉะนั้นใส่ชุดเกราะเลยดีกว่า
ใส่ชุดเกราะอย่างนั้นเหรอ
ใช่ จะได้มีพื้นที่สำหรับเก็บของ ท่าทางจะต้องวางก้อนดินเยอะกว่านี้นะ
ใช่ เพราะว่าพื้นที่น่าจะไม่เพียงพอ คุณไก่เขาอยู่กันเป็นครอบครัว
พอปักเทียนลงไปแล้วรู้สึกว่าน้ำแข็งละลายด้วย
น้ำแข็งละลายเหรอ
ใช่ รอบๆเทียนเนี่ย ละลายน้ำแข็งได้จริงๆพี่ฝน ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะวางก้อนดินลงไปให้เต็มเลย
วางก้อนดินลงไปเยอะๆเลย
วางถึงข้างหลังนี่เลยดีกว่า
ก็ดีเหมือนกันนะ
นี่ ทุบไปแล้ว น้ำแข็งก็ไม่งอกกลับคืนขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้น้ำแข็งละลายไปหมดแล้วเพราะว่าเราปักเทียนลงไป
ถูกต้องเลย หมดเทียนไปแล้วหมดดินไปแล้ว64ชิ้น
ใช้ดินเยอะเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพี่เอกจะวางลงไปอีก น่าจะสักประมาณ2ล็อกนี่น่าจะพอนะ
สองล็อกอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ด้านหน้านี่ด้วยแล้วกัน ทำให้กลายเป็นพื้นที่แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ตอนนี้เราอาจจะต้องวางรั้วแล้วล่ะนะ
รั้วเหรอ
ใช่ต้องมีรั้วแล้ว
ถ้าเป็นรั้วแล้วก็เดี๋ยวพี่เอกจะทำเพิ่ม แล้วก็ไปนำรั้วที่อยู่ด้านหลังเนี่ย มาต่อด้วยนะ
ถ้าอย่างนั้นหน้าที่ที่จะพาคุณไก่มาที่นี่จะเป็นหน้าที่ของพี่ฝนเอง
งั้นฝากพี่ฝนพาคุณไก่มาด้วยนะ
ได้เลยไม่ใช่ปัญหา
แบบนี้น่าจะพอแล้วคุณไก่อยู่ได้สบายแน่นอน
ใช่
บนดินเนี่ยยังไงก็รู้สึกว่าน่าจะดีกว่าบนพื้นน้ำแข็งเยอะ
ถูกต้องบนดินดีกว่า
แล้วก็รั้
นี่ไงคุณไก่มาแล้วมากันทั้งครอบครัวเลย
วที่มีอยู่ของเดิมพี่เอกจะนำมาใช้ก่อน
ถ้าอย่างนั้นพี่ฝนจะเดินเข้าไปแล้วล่ะนะ
ได้เลยพี่ฝน
นี่ไงเขาเดินตามมาเป็นแถวเลย
ดีจังเลยนะ มากันทั้งครอบครัว
ใช่มากันทั้งครอบครัว
นี่ ต่อไปให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อฝั่งนี้ด้วย
เขาน่าจะชอบที่นี่มากกว่า
เขาชอบตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วพี่ฝน
ใช่เพราะว่ากว้างมากกว่าเดิมนะ
วางผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแก้ไขใหม่ ไม่พอ เดี๋ยวพี่เอกจะไปเอาประตูรั้วมาด้วยนะ
ได้เลย
งั้นฝากตรงนี้ด้วยพี่ฝน ไปแล้ว
ไปไหนอ่ะไปนำรั้วมาเหรอ
ใช่ รั้วที่เหลืออยู่เนี่ยจะต้องใช้ให้ครบ นั่นอะไรนะ
น้ำแข็งละลายไง
พี่เอกได้ยินเสียงแปลกๆแถวนี้ด้วย
เสียงอะไรอย่างนั้นเหรอ
ไม่แน่ใจแต่คงไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอกจะตัดรั้วนี่ไป ได้มาแล้วพี่ฝน นี่เลยประตูรั้ว
ประตูรั้วจะต้องนำมาวางคราวนี้คุณไก่ก็จะได้อยู่ที่นี่ได้อย่างสบายใจ
ใช่ เราก็จะเข้ามานำอาหารมาให้ได้สบายๆด้วย
ใช่นี่ไงปลอดภัยดีแล้วคุณไก่เขาชอบมากเลย
บริเวณด้านหน้านี่เพกนึกอะไรออกแล้ว
นึกอะไรบางอย่างได้อย่างนั้นเหรอ
พอปักเทียนลงไปแล้ว จะทำให้น้ำแข็งละลายถ้าเราเดินไม่ดีอาจจะหล่นลงไปได้ เพราะฉะนั้นเพกจะใช้ก้อนหินนำมาทำเป็นสแลบแบบนี้
ทำสแลบหลังคาเหรอ
ไม่ใช่ เพกจะทำเป็นพื้นด้านหน้า
พื้นด้านหน้าอ๋อใช่จริงด้วยเพราะว่าน้ำแข็งมีความลื่นมากๆเลย
ใช่ ตรงนี้จะกลายเป็นถนน
ถนนเหรอ
ใช่ ถนนแบบนี้เลย วางลงไป
วางลงไปให้เรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนวางผิด ทุบออกก่อน แล้วก็วางต่อไปใหม่
วางต่อไปหมายได้เลย
วางเลยแบบนี้ พอเราปักเทียนลงไปแล้วน้ำแข็งละลายด้วยนะ
ใช่พอน้ำแข็งละลายคราวนี้เราก็จะไม่มีปัญหาในการที่จะหล่นลงไปแล้ว
นี่แค่นี้ก็เดินผ่านเข้ามาได้อย่างสบายแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนคุณไก่ก็ออกไปข้างนอก
งั้นพาเขากลับเข้าไปได้เลยนะ
กลับเข้ามาก่อนนะคะ
เดี๋ยว รู้สึกว่าจะมีลูกไก่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนี่นา
ใช่มีลูกไก่เพิ่มมา
ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้การละ
เราจะมีไข่ไก่เพิ่มแน่นอน
เรื่องไข่ไก่ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าเราจะต้องปลูกพืชไว้ข้างใน ให้เขาได้รับประทานด้วยนะ
ใช่ปลูกพืชให้เขากินนะถ้าไม่มีอาหารจะแย่แน่นอนเลย
ก่อนอื่นพี่ก็ต้องทำเคียวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ นี่เรามีเหล็กอยู่เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เหล็กที่เราไปขุดมาพี่ฝนนำมาหลอมนะ
จริงด้วย แล้วก็มีที่ยังไม่ได้หลอม เดี๋ยวพี่เอกจะหลอมทิ้งเอาไว้ก่อนตรงนี้นะ นี่ เหล็ก นำมาใส่เตาหลอม
หลอมไว้เยอะๆเลยเราน่าจะได้ใช้ประโยชน์นะ
แล้วก็พี่เอกจะต้องทำเคียวก่อน
เคี่ยวเกี่ยวข้าวเหรอ
ใช้ก้อนหินที่เหลือนี่ทำดีกว่า เรียบร้อยได้แล้ว
ถ้าเรามีเคียวเข้าใจแล้วเราจะสามารถปลูกพืชได้
ใช่พี่เอกจะปลูกข้าวไว้ข้างในให้คุณไก่ด้วยนะ
หน้าที่วางเมล็ดพันธุ์จะเป็นหน้าที่ของพี่ฝนเอง
ได้เลยพี่ฝน นี่ปลูกไว้9บล็อกน่าจะพอ
นี่ไงปลูกลงไปเลย
ดีที่เราวางก้อนดินไปบนน้ำแข็งแบบนี้นะ
ใช่เขาเจริญเติบโตแน่นอน
ที่สำคัญคือมีน้ำข้างล่างเนี่ย ทำให้เราไม่ต้องไปรดน้ำต้นไม้เลยด้วย
ใช่แล้วนี่จะไปไหนอะเราลืมสร้างอะไรไปหรือเปล่า
พี่เอกคิดว่าจะสร้างหลังคาก็เลยมาคราฟสแลบที่เป็นไม้เพิ่มนะ
ใช่จะต้องมีหลังคา
ถ้ามีหลังคาก็จะกันแดดกันฝนแล้วก็พายุหิมะได้ด้วยนะ
เขาก็จะปลอดภัย
และที่สำคัญ เดี๋ยวก่อน รั้วยังไม่มีพี่ฝน
รั้วมีแล้ว
ไม่ใช่ พี่เอกต้องการเสารั้วเพิ่มเติมเพราะว่าใช้ทำไว้หมดแล้วนี่ไงตรงเนี้ย
เข้าใจแล้วจะทำเป็นหลังคาเราจะต้องมีรั้ว
ใช่ พี่เอกจะต่อรั้วตรงมุมนี้ทั้งหมด4ด้าน แบบนี้ ไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าเรายังมีรั้วอยู่
มีรั้วที่ไหนอ่ะ
นั่นไงรั้วเดิม เดี๋ยวพี่เอกไปใช้ขวานเนี่ย ขุดออกมาก็ได้นะ
จริงด้วยมีรั้วเก่าอยู่ที่เดิมนี่นาเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เอาไปให้หมดเลยดีกว่า
เก็บไปให้หมดเลย
แบบนี้เลยแล้วก็เทียนไขด้วยนะต้องใช้ด้วย
เทียนไขจะต้องใช้อย่างเยอะแต่เดี๋ยวก่อน เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
มีเสียงอะไรบางอย่างงั้นเหรอโอ้
นั่นไงซอมบี้
ตกใจหมดเลย เขามองเห็นพวกเราได้ไงเนี่ย
เขาเข้ามาในดินแดนน้ำแข็งได้ยังไงกันน่ะ
ที่สำคัญไม่ได้มาแค่คนเดียวนะมากันเต็มเลยพี่ฝน
แบบนี้ที่นี่น่าจะไม่ปลอดภัยแล้วหรือเปล่า
ใช่เขาตามมาหาเราได้ไงเนี่ย
แปลกจังเลย
ขนาดปักเทียนไว้แล้วนะ เขามองเห็นเรานะ
ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะต้องมีเทียนเพิ่มเติมแล้วล่ะ
เรื่องนี้ก็จริงแต่ถ้าเราปักเทียนลงไปบนพื้นน้ำแข็งก็ละลายแล้วก็ตกไปในน้ำอยู่ดี
จริงด้วยเราจะต้องวางดินลงไปหรือไม่ก็วางก้อนหินนะ
นี่เขามาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เขามากันอย่างเยอะเขามองเห็นเราได้ไงแถมเดินเข้ามาในดินแดนน้ำแข็งอีก
แบบนี้ชักไม่ค่อยดีแล้วก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่เอกจะต่อหลังคาให้กับคุณไก่ก่อน
ต่อบล็อกหลังคาลงไป
เดี๋ยวจะต้องวางเสาขึ้นไปแบบนี้ก่อนพี่ฝน
ต่อขึ้นไปสูงๆหน่อยนะ
ได้เลยเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะทำไมเหรอ
ต้นไม้ปลูกไม่ได้เอาออกก่อน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพอต้นไม้โตคุณไก่ก็กระโดดขึ้นต้นไม้เขาก็ออกไปข้างนอกนะสิ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ คุณไก่ขยับหน่อยครับ
ทางนี้จ้ะทางนี้ เดี๋ยวจะนำอาหารให้กินนะ
นี่เลย พอต่อขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้ว ต่ออีกสักบล็อกดีกว่าไหมเนี่ย
ต่อบล็อกสูงๆหน่อยจะได้มีหลังคาที่ขึ้นไปสูงนิดนึงอะนะ
นี่ไงเพจกำลังต่อหลังคาอยู่พี่ฝน
โอ้โห ดูดีขึ้นมาเลย
เรามีสแลบอยู่ทั้งหมด24
น่าจะเพียงพอ
แถวละ6ก็ทั้งหมด4แถวพอดี
ใช่น่าจะเพียงพอ
นี่ไง6 4 24แถวที่3แล้วก็แถวสุดท้ายแถวที่4พอไหม
น่าจะพอแล้วล่ะ
เดี๋ยวขอออกมาดูข้างนอกก่อน แคบไปนิดนึงเพจจะเพิ่มเข้าไปอีก1แถว
แล้วก็จะต้องต่อบล็อกเข้าไปเพื่อความแข็งแรง
นี่ไงต่อเป็นเสาแบบนี้แค่นี้เขาก็มาหลบร่มในนี้ได้แล้วนะ
ใช่ดูท่าทางที่นี่น่าจะเหมาะกับเขามากๆเลย
แต่ว่าดินตรงบริเวณนี้อาจจะเป็นดินที่แข็งกระด้างไปหน่อยเพราะฉะนั้นเพจจะใช้พลั่วเนี่ย ทำให้ดินนุ่มลง
พลั่วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แบบนี้ไง แค่นี้ดินตรงนี้ก็เหมาะที่เขาจะมานอนอยู่อาศัยแล้วนะ
ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ
มีทั้งที่อยู่แล้วก็มีทั้งอาหารแล้วพี่ฝน
ใช่มีที่อยู่แล้วก็อาหารที่เพียงพอ
ตอนนี้เพจก็สามารถครับบล็อกขนแกะได้ถึง2บล็อกแล้วนะ
มีบล็อกขนแกะคราวนี้เราก็สามารถทำที่นอนได้แล้ว
คงจะต้องเป็นครั้งหน้าแล้วเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้ออกไปตามหาคุณแมงมุมเลย นี่ ทำให้ต้นข้าวโต โดยใช้ปุ๋ย
จริงด้วย เราก็จะมีอาหารคุณไก่ก็จะมีอาหารเหมือนกัน
ใช่แล้ว ตอนนี้คุณไก่ของพวกเราน่าจะมีความสุข แถมมีจำนวนสมาชิกเพิ่มเป็น5ตัวแล้วพี่ฝน
ดีจังเลยนะ